สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ SANY SY125C นะครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลนะครับ
อ้าวหนูกลับไปที่รัฐบาล
โคกหนองนาโมเดลนะครับ
ผม
พื้นที่1ไร่นะครับสำหรับตรงนี้นะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ไม่ต้องไปตามหาให้ยากเลยนะครับ มาถึงถิ่นวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับสำหรับเจ้า SANY SY125C นะครับ ตรงนี้เป็นนาป้านะครับ กำลังอยากเจอพอดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ เมื่อวานผมก็ไปถ่ายเจ้า SANY SY135C นะครับ เป็นตัว120นะฮะ เป็นตัวขนาดเท่า120นะครับพูดผิดนะครับ135C นะครับ น้องใหม่มาแรงนะครับสำหรับตระกูลซานี่นะ
ว่าทำไมเขาฝังดิน อ้าวทำไมเขาจะฝังดิน ว่าวันนี้เขาจะเอาน้ำมาเหรอ
อะไรลูก
เอาน้ำมาสิ
น้ำมันไหลมาเองมัน มากับลูกชายนะครับ น้องอินดี้ ไปยืนตรงนู้นนี่พ่อถ่ายรูปให้ <laughs> อายนะครับ ถอยออกเร็วๆ ไหนรองเท้าอยู่ไหนลูก สำหรับ SANY SY125C นะครับ roller 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ carrier นี้น่าจะ2ตัวแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ สูตรสำเร็จคือ carrier 2ตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว200ด้วยนะครับไม่เหมือนตัว120ตัว103นะครับ พวกนั้นจะเป็น carrier 1ตัวซะส่วนเยอะนะครับ
พ่อเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองเหรอ พ่อเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเต็มเหรอ
อะไรน้ำเหรอ
ว่า
น้ำเดี๋ยวก็ขึ้นมาเต็มแล้ว
ใครจะเอามา
ผิวเหลือเกินนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ใครจะเอามา ว่าใครจะเอามา
งานโคกหนองนานะครับ ปีนี้ก็ ถือว่างานออกเยอะนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะฮะ
ว่ามันเข้ามาใกล้เราแล้ว โอ้ ว่าทำไมไม่โคเก่งจังเลย
แมคโครเก่งเหรอ
ไหน
เก่งแบบไหนอ่ะ
ว่าไหนคนอ่ะ
คนนี้รถไง
ไม่เห็นหน้าคนเลย
เหรอไปเห็นหน้าคนได้ไง
กระจกทำไมกันไว้อยู่วะ นั่น ได้เห็นมือแล้ว
เห็นหรือยัง
เห็นมือเขา โอ้ จะจักก้อนใหญ่ อันจะลงไป ตูม
กำลังว่าอยากจะเจอพอดีนะครับสำหรับ SANY SY125C นะครับไม่ได้เจอนานแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ยิ่งได้มาเห็นการขุดโคกหนองนานะครับยิ่งสุดยอดนะครับ ฟึบฟ้าฟึบฟ้าทีเดียวนะครับ control นี่ผมว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่เคยลองนะครับน่าจะเบาเหมือนกับตัวหนึ่ง SY135C นะครับตัวนั้นเบามากนะครับ
รถไหนรถ
ขับรถเก่าๆไปนี่ไปเจอรุ่นนั้นเข้าไปนะครับไปเจอเจ้า
รถไหนรถเรา
135C เข้าไปนี่ไปไม่เป็นนะครับ
รถไหนรถ
เมื่อวานผมได้ลองขับแล้วนะครับสำหรับรถของเสียช้างนะครับ
พ่อไหนรถ
รถอะไรลูก
รถพี่ตุ๊กตาน่ะมันไปไหน ฮะ ป้า เดี๋ยวตารถพี่ตุ๊กตาไปไหน พ่อ รถพี่ตุ๊กตาไปไหน
รถอะไรนะลูก
รถพี่ตุ๊กตา
มอเตอร์ไซค์นั่นเหรอ อยู่ในป่าแล้วไงเห็นไหมนะ โน่น ดูนะครับเดินมานะครับ ตัวเดินแรงมากนะครับสำหรับซานี่นะครับ เดี๋ยวดิ ดูรถก่อน บูมใหญ่มากนะครับ
ไม่จะ
น่าจะออกมาเพื่อขุดโคกหนองนาโดยเฉพาะนะครับสำหรับ SANY คันนี้นะครับ โอ้ กลัวไหมอินดี้ <laughs> เดิน
เออป๊าป๊า ป๊าก็
เดินออกไปบ้างแต่หลบเขาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ จะพูดให้น้อยลงนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มนะครับสำหรับ SANY SY215C นะครับ เมื่อกี้ผมอยู่บนบ้านนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เสียงจะเงียบมากนะครับ เดินออก มาดูข้าวนะครับ ผมก็เลยเห็นนะครับโอ้ สุดจัด สวิงแบบไวนะครับ ให้ดูผลงานนะครับ พื้นที่1ไร่นี่ถ้าเป็นรถใหญ่ขนาดนี้นะครับน่าจะใช้เวลาประมาณ1วัน 1วัน 1วันครึ่งนะครับ น่าจะจบนะครับ โอ้ ถอยมาเร็ว ถอยมาเร็วเร็ว ภาพอาจจะมีอาการสั่นหน่อยนะครับ <laughs> ขรุขระนะครับนี่ SANY นี่เขาไม่กัก option นะครับ ลายยักษ์พร้อมนะครับ สุดยอดเวลานะครับสำหรับ SANY นะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็ได้ของแท้โรงงานมาเลยนะครับสำหรับลายแยกนะครับ ไว้รองรับกับหน้างานทุกประเภทนะครับสำหรับ SANY SY215C นะครับ ผลงานก็ออกมาค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ดินนะครับ ดินสภาพดินก็ค่อนข้างจะเละนิดนึงนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ดูตัวเดินนะครับ ที่จะจัด เฮ้ย อะไรอินดี้ <laughs> ลูกไส้หัวฟีหัวหนอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับ SANY SY125C นะครับ แล้วก็ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าผมจะไปถ่ายอะไรที่ไหนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ
มา